สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ทำไง ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ไม่ได้ลงไปทำงานข้างล่าง ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย ก็ อยู่ข้างบนนี่แหละนะฮะ นั่งเล่นคอมต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวผมต้องลงมาทำงานจริงๆแล้วผมพูดบ่อยมากเลยเรื่องที่ผมจะลงไปทำงานเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆไง <laughs> มันจะเป็นงานจริงๆแล้วอะผมไม่ได้แบบลงไปเฉยๆอะลงคือแบบลงไปทำงานแบบ แท้จริงนะฮะไปเสิร์ฟไปอะไรไปช่วยเขายกของทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้แล้วก็จะได้เงินเท่าพนักงานข้างล่างนะฮะก็คือแบบ ลงไปจริงๆนะฮะทำงานจริงๆนะฮะก็จะแบบจะมีจ็อบ มีงานนะฮะ ทำร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะเรียน อักษรศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่หรอกเดี๋ยว ทำไปนี่ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย เอาไอ้ที่เรียนเนี่ยไปใช้กับงานอื่นในอนาคตนะฮะแต่ตอนนี้มันยังหางานไม่ได้นะฮะไอ้แทนก็อะไรอะเห็นบอกว่าเมื่อวันก่อนมันก็โทรหามันอยู่ไอ้แทนมันก็บอกว่าอะไรอะมี เหมือนมีบริษัท Honda โทรมา Honda Toyota หรืออะไรบริษัทรถเนี่ยแหละโทร มาจากที่ อะไรส่งใบสมัครไปแล้วนะฮะก็ไม่รู้จะได้งานหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้ก็ดีมันจะได้ไปขายรถหรืออะไรนะ <laughs> ละ ก็ เดี๋ยวผมก็ทำร้านก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะฮะหลิวเขาก็ได้งานแล้วหลิวได้งานตั้งแต่ตอน อาทิตย์ที่ผมไป หอศิลป์แล้วล่ะ ก็ได้งานบริษัทอะไรไม่รู้ที่สมุทรปราการฮะก็นั่นแหละก็ทั้งสองคนเพื่อนผมก็มีงานแล้วนะฮะไอ้กิจยังไม่มีนะฮะไอ้กิจยังต้องเรียนอีกเทอมหนึ่งนะฮะมันยังเรียนไม่จบก็ เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเดี๋ยวคงได้เจอไอ้กิจนั่นแหละมันมาเรียนเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงแวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ นะ ผมก็ เดี๋ยวผมนอนแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรละเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายมานะฮะพรุ่งนี้ยายมาผมฝากยายทำไอ้นี่มาละฝากยายทำน้ำพริกกะปิปลาทูแล้วก็ผัดผักบุ้งนะฮะเมนูสุดอร่อยสุดพิเศษของยายนะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะฮะกินมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็ไม่เบื่อนะฮะมันอร่อยชิบหายเลยนะฮะ <laughs> ฝีมือยายอร่อยที่สุดนะฮะผมบอกอันนี้ก็บอกบ่อยเหมือนกันนะครับว่าแต่อาหารที่ยายทำอร่อยที่สุดนะฮะไม่มีอาหารไหน ที่อร่อยกว่านี้แล้ว แต่นั่นแหละ พรุ่งนี้ยายมาเดี๋ยวก็ตื่นไปกินนู่นกินนี่แล้วกันนะเอแคก็ยังเลย2กล่องนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยวันนี้ไม่ได้กินเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกินแหละมันอร่อยแหละแต่ว่าวันนี้ ไม่ได้ลงไปข้างล่างไงมันก็เลยลืมลงไปหยิบนะฮะผมแช่ไว้ในตู้เย็นข้างล่างไงมันต้องแช่ตู้เย็นนะแต่ไม่แช่มันคงเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ผมจัดที่นอนละเดี๋ยวผมก็นอนแล้วอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะถ้าไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ โอ้โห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  โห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 